ทำไมถึงมาสนใจงานบอนไซครับ
ครั้งแรกผมเห็นบอนไซที่งานประกวดครับ
อาครับ
พอเห็นแล้วเห็นไม้เกาะหิน
อ๋อไม้ก่อหิน
เห็นเกาะหินแล้วก็รู้สึกทึ่งเขาว่าเฮ้ยมันอยู่ได้ไง
อา ครับ
มันแปลกนะกระถางกันนิดเดียว ไปอยู่บนก้อนหินได้ยังไง มัน
ครับ
รู้สึกมหัศจรรย์
อืม
แต่บอนไซเนี่ยรู้จักมานานแล้วรู้จักตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อา ครับ
รู้ว่ามันเลี้ยงแคะแกนแกลนอดๆอยากๆความเข้าใจแรกประมาณนั้น
อ๋ออ๋อ อ๋อครับผม
แต่พอมาเห็นต้นนั้นมันก็ประทับใจขึ้นมาอีกเลยอยากเลี้ยง
อาครับผม
แล้วพอดีช่วงนั้นก็เริ่มทำงานเริ่มมีรายได้เองนะฮะก็หาซื้อ
อืม อา
ครับ
หาซื้อคือเป็นต้นมาเลี้ยงก่อนเป็นต้นที่จบแล้วหรือว่าต้นที่ทำ
ครั้งแรกเลยเนี่ย
อาๆๆ
เข้าใจผิด ไปซื้อไอ้ไม้ช่อกลมๆในงานจำได้เลยว่ามันเป็นงานเฟอร์นิเจอร์แฟร์ที่สวนอัมพร
ครับ อาครับ
และที่ลานจอดรถเขาขุดตะโกมาขายทำเป็นก้อนๆก้อนๆกลมๆ
ครับ ครับ อืมๆ
ก็ซื้อมาเลี้ยงต้นแรก แล้วก็เลี้ยงไม่เป็น
อะฮะ
แต่ชอบต้นไม้มาอยู่แล้ว
อา
เดิมก็เลี้ยงต้นไม้อยู่แต่ว่าบอนไซนี่เราไม่มีความรู้
ครับ แล้ว